อวยพร ให้แก้ว น้องอันขอปองกันที่บ้าน เฝ้าแต่งสาเฝ้าประมา พี่สิคอยบัดยังห่าง เอาผัวนอนนอกเคียงข้าง ใจสิคอยดำลงเซลอามใจเพื่อนเลิก สายแล้ว เด้อสองแก้วพ่อแม่นาง เฝ้า แต่งสาวแล้วเฝ้าห่างเฝ้าป่าเพิ่น มาใบใบ กำลัง ลมไฟ ตั้งแต่ผมแต่นี้น้องตั้งแต่ผม เดินนั่งน้องเดินนั่งน้อง ขอบคุณทีมงานอีสานลำซิ่งครับ
เริ่มต้น
ขอบคุณเฮียเบสด้วยนะครับ
ก่อน
ขอบคุณมาดามแจม
เริ่มต้นก่อนรับตอนแรกของอาดอกกูนำทีมงาน พระเอกวุฒิธนพันธ์นำเสนอพี่น้อง
โอ้เด้ออาเด้อน้อง น้องกินของคนไทยน้องกินของคนไทยที่ตั้งใจใจไปต้องกันทั้งหมดใจไม่ต้องคืออาบเป็นคนไปนั่งนั่งไปลง